อ้าวเสือเมื่อคืนนี่หั่นแหละ
<laughs>
ก่อนไปอาบน้ำ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะผู้พ่อแม่พี่น้องมาพอกันอีกแล้วกับ Tee สาวผู้ไทยนาบัว เรนูนครเด้อจ้าพี่น้องมื้อนี้พาอันพี่น้องเบิ่งอันพ่อบ้านเพิ่นตำมะขิดโคมะขิดตำจ้าพี่น้อง กินดีขนาดเลยมะขิดโคนี่จ้าพี่น้องตำกินเองแซ่บเองเผ็ดเองจ้าพี่น้องเอ้ยเบิ่งนี่เด้อค่ะ โคเรียบร้อยค่ะออกมาโคข้างนอกค่ะพ่อเพลอโอ้โหโคในเฮิรนก็เหม็นกึบเลยแหละพี่น้องเอ้ย <laughs> อากาศดีนะจักหน่อยจ้ะพี่น้องมื้อนี้ อืมมันเคาะกระทะอีกต่างหากนี่มาคิดซื้อมาที่เฉพาะเบิ่งดูนี่มาคิดสั่งตรงมาจากไทยแลนด์ได้ นี่ นี่ โอ้ มือหนึ่งตำมือหนึ่งคั่วพี่น้อง โอ้ยขึ้นมาเลยพี่น้องเอ้ยขึ้นทุนมาเลย
ตำยำฮอนฟอนยำเมา
เออ กินยำฮอนฟอนยำเมาเขาว่า อันนี้ก็ตำยำฮอนฟอนยำเมาเบิ่งพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่นะพ่อโคนะ <laughs> ฟ้าวจ้ะพี่น้องฟ้าวอันฟ้าวโคฟ้าวแล้วแล้วก็ไปอันเพิ่นไปอาบน้ำมานะ มันมันมันแสบเนาะโคมากินมาเกเสื้อเก๋ออยู่บ่บ่ไม่ได้เสื้อเสื้อเก๋อบ่
โอ้ เอา
อือหือควันกระดุยกระดุยขึ้นมาเลยพี่น้องเอ้ยเบิ่งคั่วมาคิดค่ะแบบบ้านๆเลยจ้ะพี่น้องเอาโคตำทั้งโคทั้งตำเลยบัดนี้พักหลายเอาโคเนาะบานจ้ะพี่น้อง โอ้ยปุกมาเลย ปุกขนาด โอ้ my god ควันทุยทุยทุยเลยจ้ะพี่น้อง ยังไม่ได้จักอันนั้นบ่พอ ยังไม่ได้จักคกเลยบ่
บ่ให้มันไหม้ ยังบ่ให้มันไหม้หลายบ่ให้มันดำ
บ่อืมขึ้นเลยขึ้นขนาดเลยขึ้นปุกขนาด อันนี้อันมันมีกรอบเนาะเบิ่งคือมันมีกรอบเนี่ยคือมันเหนียวอยู่เธอก่อนผู้ไทยซื้อมากรอบกรอบนะอันถุงเดียวกันบ่ถุงเดียวกันนี่บ่
แต่มันไม่เย็น มันยังไม่เย็นเนาะ
นี่วะถุงอันเดียวกันนี่บ่
อืม
อือหือโคในเฮิร์นนี่ปุ๊กโอ้แสบคอกันนะพี่น้องฝรั่งฝรั่งเพิ่นละมีอันมาหายสิอืมมันไม่เห็นเลย
แบบย่างไก่ทาง
โอ้ อยู่ในนี้แหละ
ฮะ
อยู่ในตะกร้านั่นแหละ
ไม่ใช่ นางเคยมันมีลูกนี้
อืมกินไปเถอะ
กินไปเถอะ
แต่ทำไมกูไม่เอาเกลือใส่อ่ะ
ใส่แก้ไมเกลือ
เออ
แล้วมันไม่ให้มันเหม็น
ใส่เกลือตัวเออ
อืม
ใส่เกลือตัวเนาะคั่ว
ใส่เกลือยิ่งหนักเลย
คั่วพริกคั่วอันนี้เขาก็ต้องใส่เกลือตัว
ก็พริกคั่ว คั่วพริกคั่วเกลือยิ่งหนัก
เนี่ยคั่วพริกเสร็จแล้วคั่วเกลือเสร็จไม่ใช่อะไรแล้วช่างแม่ง
คั่วพริกใส่เกลือก็ยิ่งหนักเข้าไปอีก
อืม พอแล้วพ่อตำหยาบๆไม่ต้องตำ นี่แหละวิธีบ้านๆพี่น้องเอ้ย อันลัคกี้เลยอันเตาแก๊สนี่ก็อันพี่ลีเนาะคนรู้จักอันไทย คนไทยนำกันนั่นแหละเพิ่นซื้อมา แก๊สฟู่แก๊สฟู่ อ่ากรรมวิธีเสร็จแล้วจ้ะ มาคิดโค เรียบร้อยโรงเรียนจีน ไปเคอไฟลูกไปเคอไฟพอคิดมาเคโคมาคิดอยู่ ได้ไปหนึ่งครกนี่โชว์ดิพ่อ โชว์สิ นี่มาคิดคั่วคั่วเองค่ะ เย่ นี่จ้ะ
ปิดฝาไว้แล้วมันจะไม่หอม
อืมสูตรเพิ่นเพิ่นว่า อ่านี่คือคิดคั่วเด้อเจ้พี่น้องแล้วเรียบร้อยหนึ่งหนึ่งครก มาอีกหนึ่งครกทีนี้ น้องอยู่กับเพื่อนลูก
น้องฉันอยู่กับหนู
เหรอแล้วพี่สิงห์เงินทำอะไร
เขาฉันออกมาแล้ว
งอนออกมาเหรอ
ออกมาถึงไม่ดูแลของขวัญ
เหรอ เอ้ยเออจ้ะกินเลยนะอ้ำอ้ำเลยลูก
ไปลูกกินนะอย่า ไม่จับลูก
เอาเอานี่เอานี่เอาแอปเปิลนี่ อ้ำอ้ำ อืม โอเคแค่นี้แหละคลิปนี้สำสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้เด้อจ้าพี่น้องปองป่ายสุกูสุคนเด้อจ้าถ้ามาก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติ๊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 งเพิ่มทีมมีได้พลาดคลิปต่อๆไปเด้อจ้าพี่น้องจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่รับชมสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ถ้าเบิ่งตอนเต็มไปก่อนไปลมลม